ช่วงสรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะมาทำความเข้าใจกันนะคะ ว่ากลุ่มวัยทำงานอย่างเรามีความจำเป็นอย่างไรบ้างในการตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีจะทำให้เราห่างไกลจากโรคภัยในอนาคตได้อย่างไรกันบ้าง วันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับแพทย์หญิงประไพรัตน์คำหอม แพทย์เวชศาสตร์ป้องกันและอาชีวอนามัยจากโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะกลุ่มวัยคนทำงานนั่นก็คือช่วงแบบว่าวัยทำงานอย่างเรา
สวัสดีค่ะ
เขาก็จะมีความคิดแหมเราอายุยังไม่เยอะเลยจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคได้ยังไง การตรวจสุขภาพไม่จำเป็นหรอกนะคะ อยากให้คุณหมอเนี่ยอธิบายประเด็นนี้ ให้คนกลุ่มนี้ได้ทำความเข้าใจด้วยค่ะ
ค่ะอ่าจริงๆแล้วอะนะคะการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก
อืม
โดยเฉพาะอ่ากลุ่มคนวัยทำงานนะคะก็คือตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีจนไปถึงเกือบ หกสิบ ปีอะนะคะ เนื่องจากว่าชีวิตทุกวันนี้คนทำงานก็มีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบนะคะอาจจะมีพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคที่ไม่เหมาะสมนะคะรวมถึงกิจกรรมทางกาย
ใช่ค่ะ อืม
อย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
ดังนั้นนะคะพวกนี้ค่ะก็เป็นปัจจัยสำคัญอะนะคะที่ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
คืออะไรคะคุณหมอโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
นะคะ อ่าก็คือเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมชีวิตของเรา เคยได้ยินไหมคะโรคพวกความดันโลหิตสูง
อ๋อ
ครับ
นะคะโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะโรคเบาหวานอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ค่ะเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา
ใช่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  ใช่ค่ะ ใช้ชีวิตยังไงถึงเป็นโรคเหล่านี้คะคุณหมอ
อ่าก็คืออ่าเนื่องจากอาจจะมีเรื่องของการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมอย่างที่หมอแจ้งล่วงหน้านะคะก็คือการทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะการขาดการออกกำลังกายพวกนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม แล้วถ้าเราเนี่ยไม่ตรวจสุขภาพหลงลืมไปเลยไม่ให้ความสำคัญนะคะก็จะเกิดอาการเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะที่เราอายุแบบหกสิบไปแล้วที่รุนแรงยังไงบ้างในอนาคต
ค่ะ อ่ามันก็จะเกิดเรื่องของภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายนะคะที่เกิดจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือความจริงอะค่ะโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวนะคะมันสามารถป้องกันได้
อ๋อ อืม
ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะป้องกันหมอก็ยังแนะนำว่าเราควรที่จะตรวจก่อน
อือฮึ
การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการอ่าป้องกันแล้วก็ทำให้เราทราบความเสี่ยงของสุขภาพก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุขภาพของเรานะเวลาเนี้ยเราเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างพอเรารู้แล้วอะค่ะเราจะได้นำไปแบบปรับพฤติกรรมเนี่ย
อา
อะ
ค่ะ
ทีนี้การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยต้องมีการตรวจอะไรบ้างที่จะเป็น ผมทราบว่ามีการแบ่งเป็นช่วงอายุด้วย ช่วงอายุนี้ก็ควรตรวจอันนี้ได้แล้ว
อืม
ช่วงอายุนี้ควรตรวจอันนี้แล้ว เราแบ่งยังไงต้องตรวจอะไรบ้างครับ
อืม โอเคค่ะงั้นหมอแนะนำเป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะว่าเอ่อถ้าอย่างตามคำแนะนำโดยทั่วไปเลยค่ะตั้งแต่อายุสิบแปดจนถึงยี่สิบเนี่ยก็คือสามารถที่จะเริ่มตรวจเรื่องของไขมันในเลือดได้แล้ว
ครับ
อ๋อ
อืม
นะคะรวมถึงอาจจะมาเช็คสุขภาพทั่วไปอย่างเช่นเรื่อง วัดความดันโลหิต
ครับ
ได้ค่ะว่าอ่าเริ่มมีความดันโลหิตสูงหรือยังนะคะรวมถึงถ้าเกิดเริ่มอายุ
อืม
สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปอันเนี้ยเช็คเรื่องน้ำตาลในเลือดได้ดูว่าอ่ะเราเริ่มเสี่ยงเรื่องของเบาหวานหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ครับ
อย่างอื่นที่ตรวจได้นะคะก็คืออาจจะมีเรื่องของเช็คอ่าค่าตับการทำงานของตับเป็นยังไงบ้างบางคนมีเรื่องของพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ใช่
อือฮึ
อืม
ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่าตับก็อาจจะแบบมีสูงผิดปกติได้ทีนี้พอเรารู้ละเราก็อาจจะได้แบบไปปรับอ่าต้องแบบลดแอลกอฮอล์ลงนะประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ แล้วเวลาที่เราไปโรงพยาบาลน่ะค่ะ ก็เดินไปที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าเรามีความประสงค์ที่จะตรวจสุขภาพ เจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำใช่ไหมคะว่าต้องเป็นโปรแกรมไหน ต้องตรวจอะไรบ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของเราถูกต้องไหมคะคุณหมอ
อาถูกต้องค่ะแต่ว่าในกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าโอเคอ่าจริงๆแล้วเราเนี่ยควรจะตรวจอะไรได้บ้างอันแรกดูก่อนได้เลยปกติอะค่ะโรงพยาบาลเขาก็จะเซตแพ็กเกจมาแล้วว่า
อาใช่ อือฮึ
อ่าช่วงอายุนี้ควรจะตรวจอะไรตามรายการเหมาะและตามรายการอายุที่เหมาะสมอะนะคะแต่ถ้าสมมุติเรามีความเสี่ยงอื่นๆเพิ่มเติม
อือฮึ อืม
อืม
อ่าอย่างเช่นมีประวัติครอบครัวเป็นโรคมะเร็งนะคะหรือพฤติกรรมสุขภาพต่างๆที่อาจจะไม่
ครับ
ค่ะ
เหมาะสมสามารถเข้าปรึกษาคุณหมอได้เลยแล้วคุณหมอก็จะอ่าแนะนำให้อะค่ะว่าอ่าเราควรจะมีรายการตรวจเพิ่มเติมที่มันเหมาะกับเราจริงๆอะไรบ้างอย่างนี้ได้
อา อือฮึ นะคะเรารู้แล้วคุณลลิตว่าเราต้องตรวจอะไรบ้าง
ครับ
มีคนดูแลเราแล้ว ต่อไปเวลาเราได้ใบตรวจมา จะมีปัญหาว่าแต่ละตัวคืออะไรบ้าง
อืม
มันเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำตาล ค่าไขมันในเลือดนะคะ ค่า ดี เอ แอล ไขมันดี ไขมันเลว ไตรกลีเซอไรด์ต่างๆเนี่ยให้คุณหมออะค่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าแต่ละตัวมันคืออะไร ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกับเราอะค่ะ
อาโอเคค่ะโดยปกติอะค่ะแล็บพื้นฐานของการตรวจสุขภาพประจำปีเอ่อโดยทั่วไปอะค่ะก็จะมีค่าระดับน้ำตาลในเลือดอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถดูได้ว่าค่าระดับจะต้องไม่เกินเท่าไหร่นะคะรวมถึงจะมีการตรวจระดับน้ำตาลสะสมตัวนี้ก็คือจะเอาไว้บอกเรื่องของการเกิดโรคเบาหวานนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการตรวจอ่าระดับไขมันในเลือดด้วยค่ะมันก็จะมีแยกรายละเอียดย่อยไปมีตรวจไขมันคอเลสเตอรอลนะคะไขมันไตรกลีเซอไรด์
อือฮึ อะฮะ อ๋อ ค่ะ อะฮะ
ครับ
ไขมันตัวดีไขมันตัวเลวหรือ แอล ดี แอ ล อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไขมันแต่ละตัวมันต่างกันยังไงคะคุณหมอ แล้วมันเสี่ยงต่อโรคอะไรได้บ้างสำหรับไขมันแต่ละตัว เพราะแบบบางคนเนี่ยไม่ได้ขึ้น
อืม
สามสี่ ตัวพร้อมกัน ขึ้นเป็นบางตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะเอ่อไขมันแต่ละตัวนะคะโดยเฉพาะไขมันตัวเลว แอลดี
อือฮึอืม
แอล ค่ะ ถ้าเกิดเรามีเรื่องนี้เยอะหมายความว่าไขมันในเลือดตัวนี้เยอะก็จะเพิ่มความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยไหมคะ
อ๋อ อ้อ ไขมันเลวนี่เกิดจากเราบริโภคอาหารที่มีรสมันจนเกินไป อย่างกะทิ อย่างไขมันจากสัตว์ อย่างงี้เหรอคะคุณหมอ
อาถูกต้องค่ะเนาะ
อา นะคะ แล้วต่อไปไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอล ต่างกันยังไงคะคุณหมอ
อ้อตัวไตรกลีเซอไรด์อะค่ะเป็นไขมันที่เกิดจากการทานอาหารประเภทแป้งเยอะอาหรือว่า
อานักเลงคาร์โบไฮเดรต
อาใช่ค่ะหรือว่าน้ำตาลเยอะประมาณนี้ค่ะก็จะทำให้เรามีไตรกลีเซอไรด์ขึ้นเยอะหรือในคนที่มีการดื่มแอลกอฮอล์เยอะ
ชอบคาร์บ อืม
อา
อืม
ในผู้ชาย
อ๋อ
ครับ
หมอเจอว่าแบบมาตรวจสุขภาพก็มักจะมีไขมันไตรกลีเซอไรด์เยอะก็จะแอบถามว่าเออมีดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไตรกลีเซอไรด์มันเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงมันเสี่ยงต่อโรคอะไรในอนาคตได้บ้างคะ
อาก็จะมีไขมันพอกตับได
ว้าย น่ากลัว
้ ใช่ค่ะซึ่งไขมันพอกตับเนี่ยเราก็จะเจอได้จากการตรวจอัลตราซาวด์
อืม
ครับ
ช่องท้องก็จะเจอเอ้ยเริ่มไขมันพอกตับแล้วแต่ว่ามันก็สามารถดีขึ้นได้นะคะก็คือต้องพยายามคุมไม่ให้น้ำหนักตัวเยอะไป
อา อ
มีการออืกกำลังกายเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลดการกินแป้งแล้วก็น้ำตาลอืมหายได้ไม่อันตราย
ม อือฮึ ๆ แป้ง น้ำตาลแอลกอฮอล์ด้วยเนาะ แล้วคอเลสเตอรอลล่ะคะ
เออก็จะเน้นลดในกลุ่มพวกไข่แดงนะคะหรือว่าอ่าอาหารทะเล
อ๋อ อืมพวกซีฟูดต่างๆอืม
ค่ะเครื่องในสัตว์อย่างนี้ได้ค่ะ
เพราะมันมีพลังงานที่สูง แล้วก็มันจะมีค่าไขมันที่สูงอยู่ในนั้น ก็ต้องหลีกเลี่ยงประเภทนี้ ทานอะไรที่เป็นเส้นใยสีขาว เป็นปลา เป็นไก่ไป ก็เหมือนจะแบ
อา
อืม
บดีขึ้นไหมคะ?
ได้ค่ะก็เน้นเป็นเนื้อสัตว์สีขาวใช่ค่ะถูก
ครับ
อืม
ต้องเลยเป็นปลาเป็นอ่าเนื้อไก่นะคะแล้วก็ทานไฟเบอร์มากขึ้นก็คือพวกผักทานได้เลยไม่จำกัด
อือฮึ จริงเนาะ
อืม
คนเราหลงลืมการทานไฟเบอร์คุณลลิตอืม
ใช่ครับ อาพูดถึงเรื่องการตรวจเลือดไปแล้วเราได้ค่าข้อมูลต่างๆแล้วผลตรวจปัสสาวะอย่างเงี้ยครับมันได้อะไรจากการตรวจปัสสาวะบ้าง
อ๋อดีมากเลยค่ะตรวจปัสสาวะเนี่ยนะคะก็เราจะเป็นในเรื่องของตรวจปัสสาวะทั่วไปมันก็ใช้สำหรับการคัดกรองว่าโอเคตอนเนี้ยภาวะไตเราเริ่มมีปัญหาหรือยังเริ่มมีเรื่องของโปรตีนหรือไข่ขาวเนี่ยปนมาในปัสสาวะหรือเปล่า
อืม อา อือฮึอือฮึ
ครับ
นะคะอ่าใช้สำหรับตรวจคัดกรองเรื่องน้ำตาลได้ด้วยเนื่องจากว่ามันดูว่าอ่ะเริ่มมีน้ำตาลปนออกมากับปัสสาวะไหมนะคะแล้วก็มีเรื่องของเม็ดเลือดแดงที่มันปนออกมามากเกินผิดปกติหรือเปล่านะคะ
อือฮึ
หรือในบางคนที่อาจจะเริ่มมีเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบซ่อนเร้นก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะมันสามารถบอกอะไรได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เลย
เนาะ พอเรารู้
อืม
อืม
ก่อนเราก็จะได้ดูแลรักษาตัวเองก่อนนะคะและสำหรับกลุ่มวัยผู้หญิง
ค่ะ
สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราต้องตรวจอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
อืม
เช่น มะเร็งปากมดลูกนะคะ หรือว่ามะเร็งเต้านมต่าง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะตรวจไหม?
เคยเคยตรวจไหมคะ
ค ยัง ค่ะ ต้องไปตรวจแล้วแหละ
<laughs> เออโอเคค่ะก็ถ้าผู้หญิงนะคะก็เอ่อแนะนำเป็นที่จริงอะค่ะตั้งแต่อายุสี่สิบปีขึ้นไปแนะนำเป็นตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม
อืมอือฮึ อ๋อ
ค่ะก็คือจะเป็นตรวจแมมโมแกรมร่วม
ครับ
อือฮึ
กับอัลตราซาวด์เต้านมเนี่ยค่ะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะส่วนการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยจริงๆแนะนำตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด
อืม อา อา
สามารถตรวจได้เลยอืม
อืมนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มมะเร็งที่ผู้หญิงไทยเนี่ยเจอกันเยอะใช่ไหมคะคุณหมออืม
เจอเยอะค่ะ
ตรวจคัดกรองเอาไว้ก่อน แล้วก็ต้องตรวจทุกปีไหมคะ หรือว่าสัก สามสี่ ปีตรวจทีได้ไหมคะ? <chuckles>
เออขึ้นอยู่กับการตรวจนะคะสำหรับตัวอ่าคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอะค่ะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นที่สามารถทำให้เราแบบอ่าตรวจเจอ
อืม อืม ค่ะ
ตรวจจับอ่ะใช้คำว่าตรวจจับเชื้อของตัว เอช พี วีดี
อา
เอ็นเอ ของเขาได้เลย ถ้าสมมติใช้วิธีนี้ค่ะ ระยะเวลาการตรวจก็จะนานขึ้นเงี้ยค่ะสามารถเว้นได้ประมาณ
อื ม
ห้า ปีได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติแบบเป็นตรวจคัดกรอง แป๊บสเมียร์หรือว่าเป็นการตรวจแบบดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็อาจจะเว้นประมาณสัก สาม ปีได้ค่ะหรือบางกรณีก็อาจจะเป็นทุกปีก็ได้ขึ้น
อา ค่ะ
ครับ
อยู่กับแต่ละบุคคล
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราเลือกด้วยค่ะ
ใช่แล้วคุณหมอเคยเจอกลุ่มสายงานไหนที่ต้องตรวจเฉพาะโรค เพราะว่าสายงานนั้นมีความเสี่ยงต่อโรค ยกตัวอย่างเช่น คนงานไซต์งานก่อสร้างในบริษัทเอกชนที่เขาอยู่กับฝุ่น อยู่กับปูนค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะมีเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่าง ๆ หรือว่าคนสาขาอาชีพไหนที่ต้องตรวจสุขภาพเฉพาะกลุ่มโรคที่เป็นความเสี่ยงต่ออาชีพนั้น ๆ มีบ้างไหมคะ?
เออเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อการตรวจสุขภาพของกลุ่มคนวัยทำงานนะคะ
อือฮึ
มันก็จะมีแยกตามปัจจัยเสี่ยงของแต่ละอาชีพที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าอามีสัมผัสฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่กฎหมายแนะนำว่าจะต้องตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงก็อาจจะมีตรวจเพิ่มนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการตรวจสมรรถภาพปอดเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ๆ อืม นะคะ ก็ต้องดูแลด้วย
ก็จะมีดีเทลเพิ่มเติม
เนาะไปหา
นอกเหนือจากการตรวจสุขภาพทั่วไป
ครับ
ใช่ ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคือดีที่สุด ครบจบที่เดียวแนะนำให้หมดนะคะว่าช่วงไหน
อืม
ทำงานอะไร เหมาะที่จะตรวจโปรแกรมไหนอะไรยังไง เพื่อความ ลดความเสี่ยงในอนาคตที่อาจจะเกิดโรคค่ะ
ใช่ครับ แล้วอย่างผลที่เราไปตรวจ ตรวจมาแล้วเนี่ย ได้ผลออกมาแล้วเกิดปัญหา อ่า มีอะไรที่ผิดปกติเงี้ย
อือฮึ
เราจะทำยังไงต่อครับ จะมีการดำเนินกับคนไข้อย่างไรต่อ
อ๋อค่ะ ก็สามารถนำผลตรวจนะคะ ปรึกษาคุณหมอได้เลยหรือถ้าอยู่ในโรงพยาบาลที่คุณหมอมีความเฉพาะทางในด้านด้านนั้นนะคะ
อา อือฮึ ๆ
สามารถที่จะส่งต่อคุณหมอเฉพาะทางเพื่อรีบรักษาได้เลยเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นข้อดีของการที่เรามาตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเราได้รู้ว่าอ่าเราจะป้องกันโรคไม่ให้มีความเสี่ยงยังไงแล้วนอกจากนี้ถ้าเราตรวจเจอโรคได้เร็วมันรักษาได้เลยเร็ว
ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านค่ะคุณหมอคะกลุ่มคนที่ทำงานนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ผู้ประกาศทำงานในสตูนะคะ อยู่กับแสงเยอะอย่างเงี้ย มันมีความเสี่ยงอะไรไหมคะ หรือบางสายงานเนี่ยทำงานในสภาวะแวดล้อมที่เสียงดังมาก ๆ หูของเขา ตาของเขาต้องตรวจอะไรยังไง เชิญคุณหมอเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
อาโอเคค่ะถ้าสมมุติว่าอ่าทำอาชีพที่มีอ่าความเสี่ยงในการสัมผัสเสียงดังอะค่ะก็จะแนะนำเป็นตรวจเรื่องของสมรรถภาพการได้ยินนะคะก็จะมีห้องตรวจเป็นเครื่องตรวจโดยเฉพาะเลยค่ะโดยปกติตามกฎหมายจะมีให้ตรวจอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดมีการสัมผัสเสียงดังที่เกินมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการเฝ้าระวังทุกปีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเปรียบเทียบว่าอาสมรรถภาพตอนก่อนเข้าทำงานการได้ยินประมาณนี้นะเมื่อทำงานไปมีสัมผัสเสียงดังอะค่ะ
อืม อ๋อ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึๆ อือฮึ
สุขภาพหูพูดง่ายๆเป็นอย่างไรบ้างอืม
ค่ะอือฮึ แล้วถ้าเกิดว่าเราตรวจพบว่ามีการทำงานของหูที่
ค่ะ
ลดประสิทธิภาพลง มันมีวิธีการรักษาไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าหูได้ยินน้อยลงเราก็จะพูดว่าหูตึงเนาะ
อืม
แล้วหูตึงมันรักษาได้ไหมคะคุณหมอ
อืม ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นอ่าหูเสื่อมที่เกิดจากเสียงดังโดยมากมักจะไม่ค่อยคืนสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องป้องกัน
อืม อ๋อ
อืม
นะคะอ่าตามโรงงานต่างๆอะค่ะมันก็มักจะมีที่อุดหูหรือที่ครอบหูนะคะเพื่อที่จะป้องกันในระหว่างปฏิบัติงานไม่ให้แบบเสียงเราแบบต้องสัมผัสมากๆเพื่อป้องกันความเสี่ยงพวกนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อาใช่ อืม เนาะ ใช่ กันเอาไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะค่ะเวลาเราตรวจสมรรถภาพการได้ยินมาเราจะต้องมาแปลให้ชัดเจนก่อนว่าอันเนี้ยมันเกิดจากการสัมผัสเสียงดังจริงหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วมันมีโรคทางหูอื่นๆที่เราเป็นซ่อนเร้นหรือเปล่าอาแล้วเราก็ไปรักษาให้ตรงจุดอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันแก้ไขที่ต้นเหตุแล้วดีขึ้นได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะอีกอย่างหนึ่งแสงค่ะคุณหมอ
อืม
ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีลอยกระทงด้วยนางนพมาศ
ค่ะ
เจอกับแสงเยอะ
อืม
ผู้ประกาศเจอกับไฟเยอะ ตรวจยังไงตรวจได้ไหมคะ?
ค่ะๆตรวจได้ค่ะก็จะมีเครื่องตรวจตาของคุณหมอตาโดยเฉพาะหรือว่าอาจจะดูอาการก่อนตอนแรกก็ได้ว่าเอออาการของเราเนี่ยที่กระทบแสง
อา อืม อะฮะ อืม
บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีภาวะตาแห้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม
แล้วมันเสี่ยงจะเกิดโรคร้ายแรงเกี่ยวกับตาได้ไหมคะคุณหมอ
อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะสมัยก่อนเรา
เออ
เราเคยได้ยินว่าอยู่กับไฟเยอะตาบอด อะไรอย่างเงี้ย จริงไหมคะ?
อืมน่าจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ <laughs> แต่น่าจะรุนแรงไปค่ะโอเค
อืม <laughs> รุนแรงไป <chuckles> เออค่ะ แต่ตรวจได้
ตรวจได้ค่ะแล้วก็ป้องกันได้
เออ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นต้อเป็นอะไรไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ เรามีวิธีการที่จะรักษาไม่ให้มันรุนแรงทวีขึ้นยังไงบ้าง
มีมีค่ะค่ะอันนี้แนะนำเป็นต้องตรวจตาด้วยเครื่องของหมอตาโดยเฉพาะนะคะ
อือฮึ อื ม
แต่สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองก่อนเลยก็คือการสังเกตอาการอืมถ้าสมมุติเราเริ่มรู้สึกว่าอาตาเรามองไม่ชัดแล้วอย่ารอมันจะมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นที่เราสามารถตรวจได้อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของการคัดกรองเรื่องต้อหินอย่างเงี้ยค่ะในระดับแรกที่เราตรวจได้เลยเวลาเราไปตรวจสุขภาพมันก็จะมีการตรวจความดันลูกตาอย่างเงี้ยค่ะว่าอะความดันลูกตาอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ได้สูงมากไปนะอันนี้ก็ยังไม่มีความเสี่ยงมากแต่ถ้าเกิดมันเริ่มสูงแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอ้ยก็บอกว่าเราเริ่มเสี่ยงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็อาจจะต้องส่งปรึกษาคุณหมอตาเพื่อตรวจละเอียดว่าจริงๆเรามีตาต้อหินแล้วหรือยังนี่ค่ะ
ใช่ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ เนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่
อืม
ไม่ดูแลมันอาจจะส่งผลต่อการมองเห็นในระยะยาว และเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานต่อได้นะคะ ส่งผลถึงเศรษฐกิจในครอบครัวในอนาคตด้วยคุณลลิตอืม
อืม ใช่ครับ คือเรียกว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยต้องรีบตรวจไว้ก่อนเพื่อจะได้รู้ให้เราเท่าทันก่อนว่า เอ๊ะ เราไม่ควรจะเกิดตรงนู้นตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อาสุดท้ายแล้ว
แล้วถ้าคุณผู้ชมที่สนใจต้องการไปที่โรงพยาบาลไปได้ทุกวันไหมคะ?
อืม
อ๋อไปได้ทุกวันค่ะอ่ะยินดีนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปตรวจสุขภาพ แล้วก็ขอช่องทางในการติดต่อด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ได้ค่ะก็อ่าหมอมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกอะนะคะเราก็จะมีศูนย์อ่าส่งเสริมสุขภาพค่ะที่อ่ามีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับอ่าบุคคลทั่วไปรวมถึงบริษัทหรือว่าสถานประกอบการต่างๆอยู่แล้วอะค่ะสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็ทำการตรวจได้ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะ
โอเคสวัสดี
ขอบคุณ
คะ
ค่
ครับ
ที่มาให้
ะ
ครับ
ความรู้ทั้งพิธีกรและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในกลุ่มสำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะต้องให้ความสำคัญในการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ใบตรวจมาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามคำที่คุณหมอแนะนำด้วยนะคะอาหารทานให้ดีอารมณ์ควบคุมให้ดีแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะจะได้ห่างไกลจากโรคนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการห้องนั่งเล่าวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ